สวนมาร์กาเร็ตแอ่งเก๊กฮวยนะครับที่เขาค้อ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูสวนแล้วกันเข้าไปถ่ายรูปดูซิว่ามันสวยขนาดไหน ดอกมาร์กาเร็ตค่าเข้าคนละ40นะครับ ส่วนอันนี้รู้สึกจะเช่าคนละ20แต่ว่าคุณลุงใจดีก็เลยให้ฟรีมาอันหนึ่ง ไป เข้า เชิญ ลงดีๆ <laughs> ทางลงจะหวาดเสียวนิดนึง เดินดีๆแล้วกัน <laughs> มันสวยปะเนี่ย เอาดูเองแล้วกันนะ สีม่วงเลยเนี่ย ชอบ เขาสีม่วงเนี่ยเป็นสีประจำตัวเขาเลย ก็เป็นใช่บางเวลา
ไร่สตรอเบอรี่ทันเบอรี่ค่ะ
ธัญเบอร์รี่
ธัญเบอรี่ค่ะ พูดผิดอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะจะเห็นวิวกังหันลมอยู่ตรงนี้เลย
เป็นร้านอาหารอิสลามนะครับ
ร้านอาหารมุสลิมเรานะคะ มีที่พักด้วย
มีที่พักเป็นลักษณะของแคมปิ้ง เป็นห้องก็มี
เป็นห้องก็มี เป็นแคมปิ้งก็มีนะจ๊ะ
เป็นที่ทานอาหารวิวกังหันลม
ใช่ เราจะได้วิวกังหันลม มาตรงนี้แล้ว
ครับ
ก็ไม่ร้อนนะคะ แต่เมื่อกี้ไปตรงกังหันลมร้อนมาก
ครับ ตรงนี้ลม
ตรงนี้ร่มมากเลยนะคะ
ขับเข้ามาก็ลึกนิดนึง ทางจะขรุขระหน่อยๆและแคบหน่อยๆแต่ให้มาตามแมป GPS มาเรื่อยๆแล้วกัน
ใช่ ตาม GPS แล้วตามป้ายเขามาเรื่อยๆ
ถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน
ถึงแน่นอน เดี๋ยวเราที่นี่ก็จะเป็นอาหารประมาณอาหารจานเดียว อาหารตามสั่งนะคะ
ส่วนรสชาติเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิว ยังไม่ได้ทาน
แต่อากาศดีเงียบสงบ มาแคมปิ้งได้นะเป็นห้องพักก็มี
ใช่ กลางคืนน่าจะหนาวอยู่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมาก
แต่แถวนี้เงียบอ่ะเข้ามาลึก
แถวนี้เงียบมาก ใช่
แต่ก็เงียบ
ใช่ เหมือนกังหันลมมันอยู่ตรงกลางแล้วทุกคนก็จะไปอยู่
ไปอยู่แต่ตรงนู้นหมดเลยร้านอาหารทุกอย่างจะไปอยู่ในโซนกังหันลมแต่ตัวนี้เขาจะแยกออกมา
ใช่ ตอนนี้จะแยกออกมา
ก็อย่างที่บอกว่ามันลึกลับนิดนึงแต่ให้กดแมป
ลึกลับนิดนึงใช่
Google มาเถอะมาถึงแน่นอน
ถึงแน่นอน
ตอนแรกก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
<laughs> รถเราใหญ่นะคะ
อ้อ
แต่เข้ามาได้
แนะนำ รถเตี้ย <laughs> อย่ามาเลย รถเก่งถ้าไม่ได้โหลดก็มาเรื่อยๆแล้วกัน
<laughs> ใช่
ทางอาจจะชันนิดนึงนะ นี่ตัวนี้มีวิวกังหันลมนู่นมี
ตรงนั้นเป็นทิวเขานะคะ
วิวทิวเขาด้วย ทิวเขาอะไรไม่รู้
น่าจะเขาค้อที่เราไปจะนอนคืนนี้
วิวดีวิวดีวิวดีอากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่โน่น
เนี่ยไปนู่นละ
แม่ฉันไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้ว
แม่ยายไปนู่นแล้วถ่ายรูปแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในนี่นะคะ
นี่
ในแคมปิ้ง
เป็นลักษณะของเต็นท์
ใช่
เป็นห้องก็มี
นี่ไร่ธัญญะ ทันเบอรี่ค่ะพูดผิดอีกแล้ว
ธัญญะ
เขาจะมีทั้งน้ำสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำพริกเผาด้วย
ไร่ธัญญะ
ซึ่ง เขาบอกว่าถ้าพักที่นี่ลด 10% นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้พัก
แบบทานข้าว
<laughs> เราทานข้าวซื้อน้ำสตรอเบอรี่ได้นะคะ 6 ขวดเท่าไหร่นะ 180 บาท
ทำเองด้วยนะ
ทำเองด้วยเพราะว่าเขาปลูกสตรอเบอรี่ที่นี่เลย
ไม่หวานเกินด้วย
ใช่
เอาผสม
ผสมน้ำสตรอเบอรี่
มาแล้วก้อนเบอร์
กินก้อน
ไอ้นี่มันหิ้วเป็นแพ็กเกจไปฝากเขาได้
ใช่
มัน 100 กว่าบาท
ไปซื้อ มาซื้อน้ำสตรอเบอรี่ของฝากที่นี่ได้เลย
ซื้อน้ำสตรอเบอรี่ได้นะคะ
ทำเองสดๆ สด
สดชื่นใจมากค่ะ มีทั้งเสาวรสมัลเบอรี่ก็มีนะคะ
รถต้องกินกับน้ำแข็งกินเปล่าๆเปรี้ยว
ต้องกินกับน้ำแข็งนะคะทุกอย่าง เดี๋ยวเราค่อยไปชมอาหารกันค่ะ มาแล้วนะคะ เมนูอาหารของเรา ปลาทอดกระเทียม จานใหญ่มากค่ะทุกคน
มึงสั่งมา
แล้วก็มีไก่ทอด
มึงสั่งมาเยอะไงจานเขาใหญู่
มีไข่เจียวฟ แล้วก็มี
จาน
ผัดคะน้าปลาเค็ม
ไม่ไม่
แล้วก็กะหล่ำทอดน้ำปลานะคะ
ไม่รู้
พร้อมกับต้มซุป
จานเขาใหญ่มึงสั่งมาเยอะไง
จานไม่รู้ว่าจานเขาใหญ่หรือเราสั่งมาเยอะนะคะ เต็มโต๊ะเลยค่ะ
หมดเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
อะไร ไม่ธรรมดามันจะมาจานเล็กไง
เราไม่คิดว่ามันจะจานใหญ่ขนาดนี้
กูมองดูแล้วเหลือ
นึกว่าไก่จะมาแบบน่องไก่
น่องไก่ 5 น่องอะไรอย่างเงี้ย
สักประมาณฮะ น่องไก่ปีกไก่
นึกว่าปีกไก่เล็กๆ 5 น่อง
เล็กๆปีกเล็ก ประมาณ 5 ปีก
เปล่าเพียบเลยจ้า
มาเป็นจานเลย
นี่มาไก่ตัวนึง
ที่รักจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะ กินแล้วนะคะคะน้าปลาเค็ม
เอาซอมอ่ะ นี่เดี๋ยวมันโดนไอ้นี่
ต้องขอไก่หน่อย
ไก่ ไก่อยู่สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ กินเลยเอาเปิดก่อนไหมเดี๋ยวมันเปียก
แต่หนูอยาก
กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศขุนเขานะคะ
กินก่อนเลยค่อยดู
ไม่รู้วันนี้จะหมดหรือเปล่านะคะ เยอะมาก ต้มซุปเนื้อจ้ะ
จะทำยังไงอะโต๊ะไก่
กัดเลยลูก โอ้โหปลา
แซ่บมากค่ะ
อือหือ เออใช้ได้
อร่อยมากเลยนะคะ แนะนำนะคะ ทางเข้าลึกลับนิดนึง แต่อร่อยจ้ะ
เดี๋ยว เราค่อยพาไปดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะแต่พอดีเนี่ย เรามาถึงห้องพักก็ประมาณบ่าย 3 โมง แดดร้อนมาก <laughs> แต่ตอนนี้เย็นละ คาดว่าคืนนี้น่าจะหนาว จะดูบรรยากาศรอบๆก่อนไหมหรือว่าจะดูในห้อง ไปตามเข้ามา <laughs> พอดีเนื่องจากเรามาเสร็จแล้วเนี่ยเราได้หลับไปแล้วงีบหนึ่งเพราะด้วยความที่มันร้อนมาก <laughs> ไม่น่าเชื่อว่านี่คือเขาค้อหน้าหนาว เนี่ยครับห้องของเรา จะมีกระจกถึง2ด้าน นี่ตรงเนี้ยสามารถเปิดรับวิวได้เลยนะ ตอนเช้านะถ้ามีสายหมอกนะเปิดรับวิวได้เลย ฟื้บเห็นปะสวยปะ นี่ มีประตูล็อกส่วนตัวด้วยนะ ไม่ต้องห่วงหมดเลยว่าที่เนี่ยคือ มีความ private แน่นอน แล้ว <laughs> ไอ้ตัวนี้เขาแถมมาให้ อันนี้ก็มีเตียงเสริม แล้วก็จะมีโซฟา รกไปนิดนึงนะ แต่ขอให้ดู รายละเอียด ปลีกย่อยเอาแล้วกัน <laughs> แล้วก็มีโต๊ะกระจก น่าจะเป็นโต๊ะทำงานอะ แล้วก็ทีวี จอแบน แล้วก็โคมไฟหัวเตียงกลางคืนนะ ปิดประตู เปิดประตูดูสายหมอกปิดไฟหลักให้หมดแล้วเปิดโคมไฟหัวเตียงโรแมนติกมาก นี่การตกแต่งเขาดูดีนะ คืนเท่าไหร่นะห้องเนี่ย
5,100
5,100เอาเป็นว่าห้องเนี่ยอาจจะไม่ได้หรูหรามากกับราคานะ แต่เขาไม่ได้ขายที่ห้อง แต่เดี๋ยวขายที่ไหนเดี๋ยวดูแล้วกัน ส่วนนี้ จะเป็นห้องแต่งตัว ข้างในจะมีตู้เย็น มีน้ำ มีชุดกาแฟ ชุดขนม มีมาม่าให้ถ้วยหนึ่งด้วยนะ แนะนำว่าก่อนเข้ามาเนี่ย หาซื้ออะไรมาตุนไว้ให้เรียบร้อย เพราะ เข้าออกก็ลำบากและแคบนิดนึง แต่เข้ามาแล้วเขาก็มีของกินอ่ะเขาก็มีมุดชุดหมูกระทะแถมฟรีให้ เดี๋ยวซื้ออะไรเข้ามาก่อนละกันนะ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำ นี่เข้าไปดูสิ จะเป็น Rain Shower กับวิว ที่จะทำให้ทุกคนเห็นสัดส่วนของคุณ <laughs> ไม่เห็นหรอกเขาอยู่สูงมั้ง <laughs> ตอนเวลาอาบก็หาแป้งหาผ้าปิดตามาแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องอาย และเขาจะได้รู้ด้วยว่าเป็นใคร <laughs> เอาละ ต่อไปเราจะมาให้ดู สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่า 5,000 ของราคาห้องที่จ่ายไป สิ่งนั้นก็คือแทนแทนแทน วิว 360 องศา มันดีงามสุดยอดจริงๆแล้วตอนนี้ ที่พักของเราเนี่ยอยู่แทบจะที่ น่าจะเป็นที่เกือบบนๆแล้วอ่ะ
เริ่มมีหมอกแล้ว
ใช่เหรอหมอกหรือควันเขาจุดอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกมันเหมือนจุดแต่เพราะจุดนะตอนนี้มัน
เดี๋ยวตอนนี้ดวงอาทิตย์สวยมากเลยเนี่ย
เริ่ม ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาโดรนบินและเก็บภาพบรรยากาศให้เรา
นี่คือบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะ ทะเลหมอกคือ ใกล้ชิดสุดๆ นี่คือจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็ จะมีขนมปังแยม ค่ะ ปัง แล้วก็ค่ะปาท่องโก๋ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็กาแฟ กินข้าวโซนที่